สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็อยู่กับน้อง บุญชูนะคะ วันนี้น้องบุญชูจะไปเที่ยวไหนเนาะวันนี้นี่ จะพาน้องบุญชูออกเดินเที่ยวนะคะนี่ จะพาน้องบุญชูออกเดินเที่ยว คุณตาก็ยืนกิน อยู่ด้านนู้นนะคุณตา บุญชู บุญชู โอ้ยอยากเกี่ยวปืดปดไหม อันตับตะบีนะฮะเนาะ สัตว์อันใช่กินต้องพืชไอ้เริ่มลำไปเสริมละหกกี
ยกครับ
บุญชูผู้แสนรู้ บุญ
แบบเองกับตัวมันกระสอบจอยจำนะ เรื่องตัวมันกระสอบเรื่อง
ปเปรียดเนื้อแคลคือบ่เนื้อแคล
รู้สึกจับ
ดังแย่งเงี้ย
ตัวจอยจำเนี่ย
หวัดดีสวยด้วยบุญชูหวัดดีสวยด้วย
ครับลูกครับก่อนเลย ดูครับดี
นาบิจานะนาบิจา
ครับ
ครับ
อ้าว
เสียงดีมากเลยน้องบุญชู คุณตาก็เสียงหน่อยแล้วคุณตา คุณตาก็เสียงหน่อย คุณตา ตรงใต้กระสอบกันนะเด้งมา คุณตาบอกว่าโอ้ย ไม่มีเสียงกับเขาดอกเด้อลูกหลานโอ้ย เด็กดื้อนะนี่เด็กดื้อนะดูตานะดูแววตาของน้องนะคะอืมมองทางแม่ควาน แต่ว่าเหลือบใส่น้องนัดนะคะนี่ อีกข้างหนึ่งเหลือบใส่ น้องนัดอยู่นะนี่ ตานี่ตาเอางานเอาการนะคะ ตานี่
ครับสวยๆลูกสวัสดีครับกันเร็วครับดีๆ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวยๆเร็วครับ
ครับด้วย
ครับดีๆครับผมครับดี
ครับ ผมชื่อบุญชูครับผม เด็กชายบุญชูข้างบนคือเด็กชายอะไรเนาะข้างบนนี่
ตัดจอครับผม
ฟันจอนะฟันจอฟันจอ
ครับ
<coughs> จะไปเที่ยวไหนนี่
ไปเที่ยวเดินออกกำลังกายครับผม
กะว่าแม่ฟานว่าจะขึ้นขี่บนหลัง ทองชูนี่จะได้ไหมนี่
มันมันอ่อนโยมตันเลย
จะได้ไหมนี่ จะลองสักตั้งดูสินี่จะได้ไหมบุญชู
มันจ้อย
น้องนัทสวัสดีค่ะก่อนลูก
มันเลยไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช้างด้วยลูก เออ อ้าว ขึ้นช้างลูก
เลยติดอยู่
นี่เก่งมาก อ้าว ต่อไปก็อนาคตข้างหน้าจะได้เลี้ยงช้างนะคะนี่ ไม่รู้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรอกนี่ เอากี่รูปแบบว่าสองแบบเลยเนาะ ทั้งหญิงทั้งชาย เพราะว่า นาเขาก็เป็นทั้งหญิงทั้งชายไปแล้ว เอาไปจ้ากระเตื้อมจ้อกันแย่เปลือดหนึ่งแง่งก็ละ
เดี๋ยวความนี้
มาทางนี้บุญชูมาทางนี้มาทางนี้จะให้กินของหวานเร็วบุญชูเร็ว มาทางนี้บุญชูมา
มาจ้ายังตั้งให้ให้ให้เอา
บุญชูมานี่เร็ว บุญชูมานี่เร็วบุญชูมานี่ บุญชู มานี่เร็วบุญชูเร็วเออบุญชูมานี่ท่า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 บนปลอนมันเตะกันปลอนไว้เนาะ <laughs> ถ้าวิ่งมาไม่กวนก็รีบใส่ เกียร์เร็วๆนะคะนี่ เกียร์ช้าไม่ได้ เดี๋ยวท่านป้าท่านป้าถ่ายคลิปยัง เล่นอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะไล่ ดิงไปดิงอะไรดิง ดิงไล่เปลี่ยนเออันจาเลย พาเด็กชายบุญชูเดิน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  เดินเลาะ เลาะหาผู้บ่าว
บนสูงเอา บนปักมือดีๆนะลูกปักดีๆนะ
กวัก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 เรียกแม่แม่หน่อยเร็วกวักใส่แม่แม่หน่อยเร็วเร็วเด็กนักเรียนไปโรงเรียนได้อะไรมามั่งวันนี้ไปโรงเรียนได้อะไรมามั่งนี่
ลูกตกก่อน บนสูงปักดี ปักดีนะ เออ เออ
กวักมือเรียกหน่อย
ปักดีลูกเออ
กวักอ่าเก่งมากเลยเก่งมาก
ปักดีเออเออ ปักดีนะเออ
กวักแม่แม่นี่กวักแม่แม่เลยกวักแม่แม่เลยอ้าวสวัสดีครับสวยๆด้วยครับสวยๆ
เออ ดีครับก่อนแล้วครับดีครับลูกครับดีครับดีครับ
ครับครับสวยๆขาด้วย
ครับ
ครับ นี่บุญชูสักอย่างนะคะ บุญชูทำได้นะคะ แต่ว่า ตัวบุญชูไม่เท่าไหร่นะคะ นี่กลัวลูกตานะคะนี่ ลูกตาบุญชูนี่สุดยอดเลยนะคะ นี่ เออเอางานเอาการจริงๆนะคะนี่ คนข้างบนเป็นมวยไหมนี่ข้างข้างบน สู้บุญชูได้ไหมน้องนั้น หืม สู้ได้ไหม เออต้องสู้ได้อยู่บนหัวต้องสู้ได้สิเนาะ อ้าวพอจะได้ออกเดินแล้วกินนะคะทีนี้ พอจะได้ได้ออกเดินแล้วกินนะคะ ลองกระปอนนะที่ ดูดูดูคอกระฟันหญิง
จ่าเจ๊งก็เลย
ขอขอกระฟันหญิงนะคะนี่ขอกระฟันหญิงข้างบน อ้าวมีการขออ้อยข้างบนน้องนัทเอาอ้อยให้น้องนัทป้อนป้อนบุญชูหน่อย ป้อนบุญชูหน่อยข้างบนหัวอ้าวเสียงด้วยเสียงด้วยบนสูง สูง บุญชูผู้รู้ อืม ระวังนะ ถ้าหงุดหงิดถ้าหงุดหงิดมาบุญชูดึงขาลงเลยนะ นั่งดีๆนะถ้านั่งไม่ดีนี่เซ็ตเลยนะบุญชูบอก
ที่แกตายจากหลังบิวตุ๊บเลยก็คือ
อืม ไอ้นี่ก็ไม่เยอะเลย
เดี๋ยวไอ้ไอ้กากูในมันอะไร
ไอ้มิกเต
คือไม่ช่องวิดีโอ
ไอ้มิกแซงเต
เอ๊ะไอ้ไม่คือกากูในให้
แม่นบ่ มาเร็วน้องบุญชูเร็ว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 มาเร็ว จ้าก่อนเร็วใจสวยด้วย จ้า
เดี๋ยวต้องอยู่ว่าเท่านั้นใจเวลาน้อยใจอยู่ว่าเจ้าคุยเด้อ
จ้าที่สวยจ้าที่สวย ฮะ
เด้อ
หมอ
เด้ว่าเจ้าคือนั้น
มาหาพายบุญชูนะคะเออเดี๋ยว
หมดลูกสวัสดีครับกันแล้วลูกครับก่อน
เออแสดงดีแท้บุญชูเออเออ
ครับผม
อืม
เออ
ควานหญิง สุดยอดของควานช้าง
พาทำอะไรน้องนั่นนี่ ฮะออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายยังไง วิ่ง วิ่งสี่ขานะ <laughs> สี่คูณร้อยบอกเออ
ปกติต้องให้น้องนัดวิ่งแข่งกับเจ้าคือกับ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 บุญชู
เออไปแล้วดูไปแล้ว
นางหนา นางหนามากๆ
เดี๋ยววันนี้เรามาไอ อัปเดตพายบุญชูกับคุณตาโจ
หนังหนาจริ งๆหนังหนามากๆเลยนะคะนี่ กลัวคุณตาน้อยใจกลัวคุณตาน้อยใจ
มากันสั่นอย่างดีแล้ว
ธรรมชาติสวัสดีค่ะ ไม้กันสั่นยังดีค่ะเนี่ย ยี่ห้อไหนถามมั่งคะแม่แม่ยี่ห้ออะไรคะนี่ไม้กันสั่นตัวนี้
นี่ช่วงกลางวันเอ่อ พายบุญชูก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่ ส่วนคุณตาก็อยู่ฝั่งนู้นล็อกคอไว้
ล็อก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 คอบุญชู ต้องล็อกคอทั้งสองเฮ้ยสเปะบันเมื่อน่ะไหนวะ กล้าเทวะ เสียง
น้องนัทเขาแสดงอะไรได้บ้าง
เอาเต้นโชว์หน่อยบุญชูโชว์โชว์โชว์
กำลัง กำลังหากวักมือ โอ้กวักมือเรียกมุมมาให้ใช่ไหมเออสอนช้างนี่ดีมาก
เรียกเรียกเรียกทุกอย่างบอกว่าเรียกทรัพย์
เออ อันนั้นเลยแค่นั้นลองช่วยตัวในไหน
โอ้คุณตาก็ยืดเส้นยืดสายกินไปคุณตา ตรงไหนจะอร่อย คุณตาว่าโอ้ให้กินแต่ของแข็งๆอืมกว่าจะหักได้นะคะนี่
ดูนะคะหนูดู มีการแข่งแรงด้วยนะคะหนูมีการแข่งแรงด้วยยกสองขาได้ไหมนี่
กันวิ่ง ได้เอาน้องนัทก็ยกขาหนูสิลูก โอ้ ขาข้างบนหรือขาข้างล่างเนาะก็ถามเขาสิ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
พ่อขอเป็น